ไดโนเสาร์เขาแหลม2ตัวรวมกัน ร่างที่ 5 สัตว์ประหลาด ไดโนเสาร์แม่เขาด้านข้าง2ตัวรวมกัน ร่างสุดท้ายถือกำเนิด เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ตามหาฟอสซิลของเจ้ามังกร ได้หัวกะโหลกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังขาดชิ้นส่วนเล็กๆ อีกไม่กี่ชิ้น จะใช้เงินจริงในการซื้อก็ยังไงกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่ได้ให้กำเนิดเจ้ามังกรกันใน part นี้นะสำหรับในวันนี้พี่จะมาทำการเปลี่ยนร่างเจ้าไดโนเสาร์3ชนิดกันเลยทีเดียว และก็จะมีตัวหนึ่งที่เปลี่ยนร่างเป็นร่างสุดท้ายกันด้วยนะ เป็นตัวที่ปกติพี่ก็ใช้ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยนะ เก็บเงินกันไปก่อน นี่แล้วก็ตอนนี้นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเจ้าคาโนทอรัสนี่กำลังจะเป็นร่าง4มาเริ่มจากรวมร่างเจ้าตัวจิ๋วไปก่อนเพื่อน เป็นเจ้าคาโนที่น่าประหลาดที่สุด เท่าที่เคยเห็นมาทุกเกมเลยนะ เจ้าคาโนทอรัสร่างที่3 2ตัวรวมกัน กลายเป็นร่างประหลาด โอ้โห ลวดลายอย่างเท่ครับผม ในที่สุดเจ้าตัวนี้ก็เริ่มจะมีความแข็งแกร่งขึ้นสักที นี่ก็คือพละกำลังของเจ้านี่โอ้ยเลือด 221 ก็ยังไม่เยอะมาก Attack ถึง 71 กันเลยทีเดียวหุ้ยโจมตีแรงอยู่นะ แล้วก็ speed นี่ค่อนข้างน่าสนใจ น่าจะเหนือกว่าหลายๆตัว ได้โจมตีก่อนเกือบจะแน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับตัวต่อไปที่พี่จะมาทำการเปลี่ยนร่าง จะเป็นพวกไดโนเสาร์กินพืชกันบ้าง เจ้าสเตราโคซอรัสกำลังจะเป็นร่างที่ 5 นะครับผม เจ้าตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยจะได้ใช้ต่อสู้ มาเริ่มจากการรวมร่างเจ้า baby เหมือนเดิม แล้วก็มีตัวแบบสีพิเศษสีฟ้าซะด้วย เจ้าสเตราโคซอรัสไดโนเสาร์เขาแหลม2ตัวรวมกัน ร่างที่ 5 สัตว์ประหลาด เอ้ยหูยนี่มันวิ่เขี้ยวเขามรณะ เฮ้ยทำไมโหดขนาดนี้เจ้าตัวนี้ หน้าตาอย่างกับไคจูเลยนะเนี่ย โอ้โหดวงตามีถึง 6 ดวงกันเลยทีเดียว แล้วเขานี่ไปแทงใครมาก็ไม่รู้เลือดติดเจ้าตัวนี้เลือดถึง 306อุ้ยโจมตี 68 ป้องกันก็พอใช้ได้ speed อาจจะน้อยนิดหนึ่ง แต่อาจจะกดโจมตีง่ายก็ได้นะ เจ้าตัวนี้ แล้วตัวที่สุดยอดของ part นี้เลยก็คือ นี่เจ้าดาเคนทูรัสโอ้โห ฟอสซิลเต็มแป๊บหนึ่ง นี่ตัวนี้กันเลยนะทุกคน พี่ใช้ในการต่อสู้บ่อยสุดๆ ถ้าสังเกต และตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเป็นร่างสุดท้าย น่าตื่นเต้นกันไหมมารวมร่าง baby กันก่อนเพื่อน เจ้าดาเคนทูรัสปริง มาตัวต่อไป รวมกันดูสิ ว้าว หลบไปก่อนตัวพิเศษ นี่ เจ้าดาเคนทูรัสไดโนเสาร์แม่เขาด้านข้างสองตัวรวมกัน ร่างสุดท้ายถือกำเนิด โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยยังกับเม่นประหลาดสุดๆกันเลยทีเดียว กลายเป็นเหมือนกับแมวน้ำอุ๋งอุ๋งเฮ้ย เจ้าตัวนี้ โอ้โห แล้วก็ถ้าเรามีแบบว่าหลายๆตัว เราก็สามารถปล่อยออกสู่ธรรมชาติกันได้ใช่ไหมโอ้โห เลือด 378 โคตรเยอะ แล้วก็พลังโจมตีถึง 73 Defense 72เรียกได้ว่าจะโจมตีหรือว่าป้องกันก็ได้ speed 200 ไม่ค่อยมีความว่องไว เพราะว่าขาหายไปไหนก็ไม่รู้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันนะ โอ้โหสำหรับเจ้าตัวนี้ก็แม่รูปร่าง จะว่าเท่หรือว่าแปลกประหลาดดี เจ้าคาโนทอรัสที่มีเขาโจมตีได้รุนแรง นี่ เจ้าตัวนี้ก็ มีความน่าเกรงกลัวอยู่นะเนี่ย ดูเขาก็รู้แล้วว่าอันตราย ดูไปดูมาหน้าตาก็น่ารักดี ส่วนตัวสุดท้ายนี่ โอ้โห ขนาดใหญ่โตมโหฬาร แม่กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่หน้าตาประหลาดสุดๆ ดวงตาเยอะ มีขาแค่2คู่หน้า เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าพวกนี้ต่อสู้กันดีกว่า เริ่มจากการใช้เจ้าตัวนี้อยู่ด้านบน แล้วก็เจ้าคาโนทอรัสอยู่ด้านล่าง คู่มรณะมาละเพื่อน เฮ้ย เจอเจ้าตัวพวกนี้ไม่น่าจะเก่งมาก ฟรึบ 23 ฟรึบ 23 ฟรึบ 22 68 กันเลยทีเดียว มา โอ้โห ตดแตก แม่เจอเจ้าคาโนทีนี่ไม่ไหว ฟรึบ 36 ฟรึบ 21 ฟรึบ นี่ critical 79 เอาเรื่องเอาเรื่อง 55 อย่างนั้นล่ะ รีบสังหารศัตรู อุ้ยชึบ นี่แหละ ไม่พลาด รู้สึกว่าจะกดไม่ยากอย่างที่คิด เฮ้ย bro แล้วก็ speed นี่ทำให้เราแม่โจมตีได้อย่างว่องไว เฮ้ย ต้องมาดู speed เทียบกับเจ้าแกลลิมิมัส มาวัด speed กันหน่อยสิ เจ้าแกลลิมิมัสที่ขึ้นชื่อด้านความเร็ว มาฟรึบโอ้ยกดพลาดเล็กน้อย โดนเข้าไป เจ้าแกลลิมิมัสแม่ speed เหนือกว่า ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วไอ้ตัวนี้มันเน้น speed แต่โจมตีไม่แรงมากเฮ้ยชับ bro เอ้ยคราวนี้ฟรึบ36 ป้องกันสักหนึ่ง แล้วก็โจมตี ไม่เหมาะแก่การป้องกันหน่อย ของจริงมาละเพื่อนฟรึบ51ฟรึบอุ้ยโจมตี81กดคริไม่ยาก น่าจะสู้ได้ยาวๆโอ้ยกดพลาด แม่อุตส่าห์บอกคิไม่ยาก <laughs> ยังจะกดพลาดอีกนะ เขามรณะจัดการเลยเพื่อน ปิดฉากมัน อย่าโบรก่อน นี่แน่ victory อุ้ยตัวนี้โหดได้ตัวดีๆมาสู้กันอีกตัวหนึ่งย้ายมาเป็นตัวด้านล่าง แล้วก็ตัวด้านบน ขอใช้เป็นเจ้าสุดโหดของเราโอ้โห มีแต่ตัวโหดๆแม่ต้องมาวัดพลังกันดูสิอุ้ยชึบ51ชึบ นี่85โบร โดนเข้าไป critical อย่างโหดเจ้าตัวเขียว มีแค่ตัวล่างนี่ก็เหลือเฟือจ้าหุย โดนเข้าไปแบบโคตรรุนแรงครับผมคลิทุกดอก มา โบร69 85จะสังหารเจ้าตัวนี้ได้แล้วเพื่อนเฮ้ยฟรึบ เฮ้ย66เกือบอย่าโบรเกือบตายคราวนี้ป้องกัน45แล้วก็โจมตีวิกดพลาด โดนเล็กน้อยไม่เป็นไรเพื่อนฟรึบ28แล้วก็โจมตี เฮ้ยโบรเกือบตายนี่แน่ คราวนี้สู้กับตัวหนามฟรึบ ขอป้องกันสัก2ที ดูสิ71ตีไม่เข้า ได้โจมตีก่อนแล้วเพื่อน มาฟรึบ นี่แหละ81เจ้านี่มันเลือด400กันเลยทีเดียวอุ๊ย เฮ้ยโจมตีแบบพลาดนะผมเราก็เลยมีโอกาสอีกทีนึง อย่าเป็นไงอือหือโดนหนาไม่น่ารอด ส่วนเจ้านี่ดูสิความเก่งกาจชึบ อุ้ย64เลือดก็เยอะ ป้องกันก็ดีโจมตีก็หนักอย่าฟรึบ54ฟรึบอุ้ยกดพลาดนี่แน่ เฮ้ยเจ้าแมวน้ำเม่นของเรา เฮ้ยชึบ นี่โหดอยู่เพื่อน85หนามปะทะหนาม ใครจะเป็นฝ่ายชนะดูกันเองทุกคนจึ๊บ เรียบร้อยปิดฉากเป็นไงโอ้โห สู้แบบสบายๆมีแต่ตัวโหดๆคราวนี้เจอ2คู่นี้ใครจะไปชนะนี่ขนาดตัวของเรายังไม่ฝึกนะเนี่ยถ้าฝึกจนตาแทบถลนนี่ตัวของเราก็จะเก่งขึ้นอีกอุ้ยเจอแบบตัวโหดเหมือนกันคราวนี้ดูสิฟรึบ31ฟรึบ33เลือดตั้ง400กว่า ไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อน เฮ้ยจึ๊บ19จึ๊บ57อุ้ยกดคลิทีหนึ่งนี่ก็ โจมตีแรงสุดๆไปเลย รีบปิดฉากเจ้าตัวนี้ก่อนเฮ้ยฟรึบโอ้ยกดแบบว่ารวดเร็วเกิน ไม่ได้การเพื่อน นายต้องลดเลือดเยอะๆเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ย64ก็ยังดี คราวนี้เน้นโจมตีแบบไหนกันดีฟรับ33ฟรับ33 66เฮ้ยเจ้าโบรอุ้ยมีการ defense รีบปิดฉากมัน มาเจ้าแพะมรณะ เฮ้ย โบร เจอรุ่นน้องเพื่อน ลดเลือดเยอะๆ อีกตัวจะได้ไม่หนัก ดูสิ อุ้ย56 88เฮ้ย จึ๊บ critical หน่อยสิ ว้าว 90 กันเลยทีเดียว แรงเกิน แม่ยังไม่ถึงมืออีกตัวหนึ่งเลยนะ แค่เจ้าตัวนี้ก็สบายๆ โอ้ย <laughs> เรียกได้ว่าแทบไม่ได้ใช้ต่อสู้ ถ้าแบบนี้ โอ้ย เกือบตาย ยังไม่ตายเพื่อน แม่สงสัยจะได้โจมตีทีเดียว 92 แต่ตายก่อน มาปิดฉากเจ้าเม่นแมวน้ำเฮ้ย critical สุดโหด ไม่เสียเลือดเลยเพื่อน อันดับขึ้นรัวๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับแม่ไดโนเสาร์ของเรา ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนร่างมา พร้อมต่อสู้แบบสุดโหดกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นการเปลี่ยนร่างไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ไว้พี่จะมาเปลี่ยนร่างอีกหลายๆตัว ให้ทุกคนได้เห็น ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วย จะได้รีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ